สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับ The Crime Lady คดีดังต่างแดนกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เมย์จะหยิบเอา cold case หรือคดีที่ไม่ได้รับการแก้ไขเป็นเวลานานมาเล่าให้ฟังกันค่ะ แต่ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะสุดท้ายคดีนี้ก็ได้ถูกนำเอาแฟ้มคดีมาเปิดใหม่ โดยการร่วมมือกันของนักสืบชุดเก่าที่เคยทำคดีนี้ในตอนนั้น แต่ตอนนี้ได้เกษียณไปแล้ว กับพนักงานสอบสวนที่เกิดเหตุที่ทำรายการ Cold Justice ทำให้ 15 ปีผ่านไป ในที่สุดพวกเขาก็สามารถตามสืบหาตัวคนร้ายจนได้ แต่ก่อนที่จะไปฟังกัน เมย์ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะคะว่า เนื้อหาคดีนี้ค่อนข้างละเอียดและซับซ้อน เมย์แนะนำให้ทุกคนตั้งใจฟังให้ดีนะคะ และเพื่อให้ทุกคนไม่สับสน เรื่องนี้มีตัวละครหลักๆอยู่ 3 คนนั่นก็คือ แอริกาผู้เสียชีวิต ไอซายาเพื่อนของแอริกา และคลินเพื่อนของไอซายา ซึ่งไอซายากับคลินก็คือผู้ต้องสงสัยหลักของคดีนี้ คดีนี้เกิดขึ้นตั้งแต่ในเดือนกันยายนปี 1998 ที่เมืองทาราฮูดในรัฐอินเดียนา จากบันทึกหรือข้อมูลเก่าที่ตำรวจมีเกี่ยวกับคดีนี้ก็คือ ในคืนวันที่ 6 กันยายน ปี 1998 มีสองสาวพี่น้องคู่หนึ่งได้รับจ้างให้ไป house sitting หรือไปเฝ้าบ้านนั่นเอง คนที่เป็นพี่มีชื่อว่า Mary Case เมย์ไม่แน่ใจว่าตอนนั้นเธอมีอายุเท่าไหร่ แต่คิดว่าคงประมาณ 20 ต้นๆ ส่วนคนน้องชื่อแอริกาเคส มีอายุ 19 ปีในตอนนั้น แมรี่ผู้เป็นพี่ทำงานเป็นพยาบาล และแอริกาทำงานที่ห้างสรรพสินค้าในเมืองนั้น อย่างที่ได้บอกไปว่าทั้งสองคนได้รับจ้างให้ไปเฝ้าบ้านหลังหนึ่ง แต่แมรี่ทำงานกะดึก เลิกอีกทีก็เช้าวันรุ่งขึ้น ทำให้ในคืนนั้นมีเพียงแค่แอริกาผู้เป็นน้องเท่านั้น หลังเลิกงาน แอริกาก็ได้ไปปฏิบัติหน้าที่เฝ้าบ้านตามที่เธอได้ plan ไว้ แต่เธอได้ชวนเพื่อนสนิทของเธอที่มีชื่อว่าไอซายาดูลี่ อายุ 18 ปี กับเพื่อนของเขาที่มีชื่อว่าคลินแมคเค อายุเท่ากันไปด้วย เพื่อไม่ให้สับสนทั้งสองคนเป็นผู้ชายนะคะ หลังเลิกงานจากห้างสรรพสินค้า แอริกาก็ได้ไปรับไอซายากับคลินไปที่บ้านที่เธอต้องไปเฝ้า พวกเขาวางแผนกันไว้ว่าจะจัด pool party กินดื่มเล็กๆกันที่นั่น แต่เช้าวันรุ่งขึ้นเมื่อแมรี่พี่สาวของแอริกาเลิกงานมาตอนประมาณ 9 โมงเช้า เธอก็ต้องมาพบกับสิ่งที่เธอไม่คาดคิด เมื่อมาถึงบ้าน เธอสังเกตเห็นประตูเลื่อนกระจกถูกเปิดทิ้งไว้ และเมื่อเดินเข้าไปในบ้านที่ห้องรับแขก เธอก็ได้มาเจอกับร่างของแอริกานอนหงายอยู่บนพื้นห่อด้วยผ้าห่ม สภาพร่างของเธอมีบาดแผลจากของมีคมทั่วร่าง แมรี่จึงรีบโทรหา911ทันที ถึงแม้ว่าเธอจะเป็นพยาบาลและพบเจอร่างหรือบาดแผลต่างๆเป็นประจำ แต่มันก็ไม่ได้ทำให้ง่ายขึ้นเลยที่ต้องมาเจอน้องสาวของตัวเองในสภาพนี้ ในระหว่างรอตำรวจและรถพยาบาล เธอรู้ดีว่าน้องสาวของเธอได้จากไปแล้ว เธอทั้งตกใจและกลัวและไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น เธอจึงหยิบเอาขวดเบียร์ที่วางอยู่บนโต๊ะกาแฟในห้องรับแขกมากำไว้เป็นอาวุธป้องกันตัว เพราะเธอไม่รู้ว่าตอนนี้คนร้ายยังอยู่ในบ้านหรือเปล่า เมื่อตำรวจมาถึงในที่เกิดเหตุ สถานที่เกิดเหตุเต็มไปด้วยเลือด และพบแอริกาโดนทำร้ายจากของมีคมทั้งหมดถึง 33 แผลทั่วร่างกาย แต่แผลที่ทำให้เธอเสียชีวิตเป็นแผลตรงบริเวณคอ แอริกายังคงสวมใส่เสื้อผ้าเป็นปกติ ซึ่งเป็นชุดว่ายน้ำ และจากคำให้การของแมรี่ เธอยืนยันว่ามีดเล่มหนึ่งที่อยู่ในครัวได้หายไป เบื้องต้นตำรวจจึงสันนิษฐานว่าคนร้ายใช้มีดที่อยู่ในครัวที่บ้านเป็นอาวุธในการทำร้ายแอริกา แน่นอนว่าไอซายาและคลินถูกนำตัวมาสอบถามทันที เพราะพวกเขาเป็นคนสุดท้ายที่อยู่กับแอริกาก่อนที่เธอจะถูกทำร้ายเสียชีวิต ซึ่งในตอนแรกทั้งสองคนเล่าเหตุการณ์ให้ตำรวจฟังเหมือนกันก็คือ พวกเขายอมรับว่าเมื่อคืนพวกเขาได้อยู่กับแอริกาจริงๆ พวกเขาเล่าว่าเมื่อมาถึงบ้าน พวกเขาได้ไปว่ายน้ำเล่นกันในสระน้ำของบ้าน และปาร์ตี้กันในบ้าน แต่เมื่อเวลาล่วงเลยมาจนถึงประมาณตีหนึ่ง แอริกาเริ่มรู้สึกไม่ค่อยสบาย เธอเลยเอาผ้าห่มมาห่อตัวแล้วนอนขดอยู่บนพื้นในห้องรับแขก ไอซายาคิดว่าเธอเมา แต่แอริกาบอกว่าเธอแค่หนาว เธอไม่ได้จะอาเจียน ไอซายากับคลินจึงตัดสินใจกลับบ้านกัน แต่เพราะขามาพวกเขามากับแอริกา ทำให้ตอนนี้มีรถเพียงแค่คันเดียวก็คือรถของแอริกา ขากลับพวกเขาจึงต้องขับรถของแอริกาเพื่อไปเอารถของคลิน แล้วเอารถของแอริกากลับมาคืน หวังว่าทุกคนจะไม่งงกันนะคะ ซึ่งนี่เป็นเหตุการณ์ที่ทั้งสองคนเล่าเหมือนกัน แต่หลังจากนี้ไอซายาบอกว่า เมื่อไปเอารถของคลินแล้ว พวกเขาก็กลับไปที่บ้านหลังนั้น เพื่อเอารถของแอริกามาคืน โดยที่ทั้งสองคนเข้าไปในบ้าน เพื่อเอากุญแจรถไปคืนแอริกา ซึ่งตอนนั้นเป็นเวลาประมาณตี 3และแอริกายังคงมีชีวิตอยู่ เธอยังคงนอนขดอยู่บนพื้น และพูดคุยกับพวกเขาเป็นปกติ แต่ในทางกลับกัน คลินบอกว่า ตอนกลับเอารถของแอริกาไปคืน เขารออยู่ในรถของเขา เขาไม่ได้เข้าไปในบ้าน ไอซายาเป็นคนเอากุญแจเข้าไปคืนแอริกาคนเดียว และไอซายาใช้เวลาอยู่ในบ้านนานผิดปกติ จากนั้นเมื่อไอซายากลับออกมา คลินก็ขับรถไปส่งไอซายาที่บ้าน ซึ่งนี่เป็น statement ที่ไอซายากับคลินได้ให้ไว้ในปี 1998 และเนื่องจากตำรวจไม่สามารถใช้ DNA ในการสืบคดีได้ เพราะในที่เกิดเหตุพบเพียงแค่ DNA ของทั้ง 3 คนเท่านั้น และไอซายากับคลินยอมรับว่าคืนนั้นพวกเขาอยู่ที่นั่นจริงๆ แต่ตอนพวกเขากลับออกมาแอริก้ายังมีชีวิตอยู่ จึงทำให้ตำรวจในยุคนั้นไม่สามารถไขคดีได้ว่าใครเป็นคนร้าย 15 ปีผ่านไปในปี 2014 เมื่อตำรวจได้นำแฟ้มคดีมาเปิดใหม่ และเมื่อนำมาพิจารณาดีๆ นักสืบทีมใหม่สังเกตเห็นได้ว่า ถ้าคำให้การของไอซายากับคลินไม่ตรงกัน แสดงว่าต้องมีคนหนึ่งที่โกหก ตำรวจจึงเริ่มจากการตรวจสอบ background ของทั้งสองคน ซึ่งไม่พบประวัติอาชญากรรมของไอซายา แต่พบว่าคลินมีประวัติถูกจับในข้อหาที่เกี่ยวกับการล่วงละเมิดถึง2ครั้ง ครั้งแรกกับเด็กอายุ 15 ปีที่มีชื่อว่าทิฟฟานี่ มิลเลอร์ แต่เขาถูกตัดสินให้ไม่มีความผิด เพราะศาลลงความเห็นว่าเป็นการสมยอม และต่อมาในปีเดียวกันที่เอริก้าเสียชีวิต คลินได้ถูกจับอีกครั้งในข้อหากระทำชำเรา เมย์ไม่แน่ใจว่าเป็นป้าหรือน้าของเขา เพราะในแหล่งข่าวใช้คำว่า aunt อย่างไรก็ตาม คลินก็ได้รับการตัดสินให้ไม่มีความผิดอีกเช่นเดียวกัน เนื่องจากเขายอมรับข้อเสนอคำรับสารภาพหรือ plea bargain ตำรวจพยายามเชื่อมโยงว่าเป็นไปได้ไหมว่าคลินอาจเป็นคนร้าย แต่ถึงแม้เขาจะมีประวัติในการล่วงละเมิด จากผลการชันสูตร เอริก้าไม่ได้ถูกล่วงละเมิดแต่อย่างใด ตำรวจจึงยังไม่สามารถระบุได้ว่าใครเป็นคนร้ายกันแน่ แต่พวกเขาค่อนข้างมั่นใจว่าจะต้องเป็นหนึ่งในสองคนนี้ หรือไม่ก็ทั้งสองคน เมย์จะขอใช้คำว่าตำรวจเพื่อให้ง่ายในการเล่านะคะ แต่จริงๆแล้วขอให้ทุกคนเข้าใจว่าเมย์หมายถึงนักสืบชุดเก่าที่เคยทำคดีนี้ และนักสืบชุดใหม่ที่ได้มาร่วมงานกัน จากนั้นตำรวจได้ไปที่บ้านที่เกิดเหตุ และโชคดีที่เจ้าของบ้านยังเป็นคนเดิม และอนุญาตให้ตำรวจเข้าไปในบ้านได้ ภายในบ้านทุกอย่างยังคงเหมือนเดิม ตำรวจพยายามจำลองเหตุการณ์ว่าคืนนั้นเกิดอะไรขึ้น ซึ่งถ้าดูจากแผลบนร่างของเอริกาที่ค่อนข้างมีลักษณะเฉพาะ ตำรวจคิดว่ามันอาจสามารถบอกได้ว่าคนร้ายทำร้ายเอริกายังไงบ้าง ซึ่งจากคำให้การของไอซายาเขาบอกว่าตอนที่เขากับคลีนเอากุญแจมาคืน ตอนนั้นเอริกานอนคว่ำและห่มผ้าอยู่ ซึ่งนั่นอธิบายได้ว่าทำไมเอริกาถึงมีบาดแผลบนหลังหนึ่งจุด เพราะคนร้ายเริ่มทำร้ายเอริกาจากข้างหลัง ขณะที่เธอกำลังนอนคว่ำอยู่ หลังจากโดนทำร้ายจากข้างหลัง เอริกาจึงพลิกตัวมาเป็นนอนหงาย แล้วพยายามยกแขนทั้งสองข้างขึ้นมาบังและป้องกันตัว จากนั้นคนร้ายแทงเธอเข้าที่คอ ส่งผลให้หลอดเลือดแดงของเธอถูกตัดขาด และเลือดกระฉูดออกมาเป็นจำนวนมาก อย่างไรก็ตาม เมื่อดูรูปตรงจุดเกิดเหตุที่ได้ถ่ายไว้เมื่อ 15 ปีที่แล้ว พบว่ามีเลือดเป็นจำนวนมากบริเวณรอบๆร่างของเอริกา ยกเว้นจุดหนึ่งข้างๆร่างของเธอ ตำรวจจึงสันนิษฐานว่านี่เป็นจุดที่คนร้ายนั่งทำร้ายเอริกา เพราะเลือดกระเด็นไปโดนเขา ทำให้ไม่มีเลือดบนพื้นบริเวณนั้น นั่นหมายความว่า ใครก็ตามที่เป็นคนร้าย เสื้อผ้าของเขาจะต้องเต็มไปด้วยเลือดของเอริกา ซึ่งในตอนนั้นในวันถัดไป ตำรวจก็ได้ขอเสื้อผ้าของทั้งไอซายาและคลินเก็บไปตรวจสอบ แต่ก็ไม่พบคราบเลือดแต่อย่างใด อย่างไรก็ตาม ช่วงเวลาระหว่างหลังเกิดเหตุจนถึงตอนที่ตำรวจเก็บเอาเสื้อผ้าของทั้งสองคนไปตรวจสอบ มันมีเวลามากพอที่พวกเขาหรือคนใดคนหนึ่งสามารถเปลี่ยนเสื้อผ้า และเอาเสื้อผ้าที่ใส่ในคืนนั้นไปทิ้ง และกำจัดมีดที่ใช้ก่อเหตุที่คาดว่าเป็นมีดของที่บ้าน และอีกอย่างที่ไอซายากับคลินเล่าไม่เหมือนกันก็คือ ในที่เกิดเหตุข้างนอกบ้านตรงลานจอดรถ ตำรวจพบเศษกระจกบนพื้นตกอยู่ข้างหลังตรงที่รถของแอริก้าจอดอยู่ ซึ่งจากการตรวจสอบพบว่า ไฟเลี้ยวหน้ารถของคลินมีร่องรอยของการแตกชำรุด และเมื่อถามคลินเขาบอกว่า ตอนที่ไฟเลี้ยวหน้ารถของเขาแตก ไอซายาก็อยู่ด้วย แต่เมื่อไปถามไอซายาเขาบอกว่าคืนนั้นทั้งคืนที่อยู่ด้วยกัน ไฟเลี้ยวหน้ารถของคลินเป็นปกติดี และไม่ได้มีอุบัติเหตุอะไรเกิดขึ้นกับรถตอนที่เขาอยู่กับคลิน ซึ่งถ้าไอซายาพูดความจริง นั่นหมายความว่า ไฟเลี้ยวหน้ารถของคลินแตก หลังจากที่คลินไปส่งไอซายาที่บ้านในคืนนั้น และเพราะมีเศษกระจกของไฟหน้ารถตกอยู่ตรงลานจอดรถของบ้านที่เอริก้าไปเฝ้า แสดงว่าคลินต้องกลับไปที่บ้านหลังนั้นหลังจากที่ส่งไอซายาแล้ว แต่ปัญหาตอนนี้ก็คือตำรวจไม่รู้ว่าใครพูดความจริงกันแน่ แต่ตำรวจเริ่มรู้สึกว่าคนร้ายต้องเป็นหนึ่งในสองคนนี้ ทั้งสองคนคงไม่ได้ร่วมกันลงมือ เพราะถ้าพวกเขาลงมือด้วยกัน พวกเขาคงวางแผนเล่าเหตุการณ์ให้ตำรวจฟังเหมือนกัน คงไม่เล่าไปคนละทิศละทางแบบนี้ เนื่องจากคดีนี้เป็นคดีที่เป็นที่พูดถึงกันอย่างมากในเวลานั้น ตำรวจจึงลองไปพูดคุยสอบถามกับผู้คนในหมู่บ้านนั้นที่รู้จักไอซายากับคลิน แต่หลังจากไปพูดคุยกับคนกลุ่มนี้ ตำรวจก็ไม่ได้ข้อมูลเพิ่มเติมที่เป็นประโยชน์แต่อย่างใด ตำรวจจึงเปลี่ยนไปคุยกับครอบครัวและคนใกล้ชิดของแอริก้าแทน ตำรวจไปคุยกับจูรี่เคสพ่อของแอริก้าเพื่อดูว่าเขาคิดว่าใครเป็นฆาตกรที่ฆ่าแอริก้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งแอริก้ากับไอซายาเป็นเพื่อนที่สนิทกันมาก จูรี่เล่าว่าหลังเกิดเหตุเขาถามไอซายาว่าคืนนั้นมันเกิดอะไรขึ้น ถ้ารู้อะไรก็ขอให้บอกเขา แต่ไอซายาบอกว่าเขาไม่รู้อะไรเลย รู้แค่ว่าคืนนั้นหลังจากที่คลินไปส่งเขาที่บ้าน จู่ๆคลินก็พูดขึ้นมาว่า เฮ้ย ฉันลืมเบียร์ไว้ที่บ้านหลังนั้น ไอซายาจึงบอกว่าถ้าคลินจะกลับไปเอาเบียร์เดี๋ยวเขาจะไปเป็นเพื่อน แต่คลินบอกว่าไม่เป็นไรเขาไปคนเดียวได้ เมื่อตำรวจได้ยินอย่างนั้น พวกเขาตื่นเต้นขึ้นมาทันที เพราะนี่เป็นข้อมูลใหม่ที่พวกเขาไม่เคยได้ยินมาก่อน และเป็นข้อมูลที่สำคัญมาก เพราะนั่นหมายความว่าคลินเป็นคนที่โกหกมาตลอด ทำให้สามารถอธิบายได้ว่าทำไมไอซายาถึงไม่รู้เรื่องที่ไฟเลี้ยวหน้ารถของคลินแตก เพราะเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นหลังจากที่คลินไปส่งไอซายาที่บ้านแล้ว ก่อนที่คลินจะกลับไปหาแอริก้าที่บ้านหลังนั้น ไอซายาไม่รู้เรื่องอะไรต่อจากนี้เลย เพราะเขาอยู่ที่บ้านของเขา หลังจากคุยกับพ่อของเอริกาทำให้ตอนนี้ตำรวจอยากคุยกับไอซายาเพราะตำรวจอยากรู้ว่าทำไมไอซายาถึงเล่าเรื่องนี้ให้พ่อของเอริกาฟังแต่กลับไม่บอกตำรวจ มีอะไรที่ไอซายารู้แต่ไม่บอกใครอีกหรือเปล่า ตำรวจจึงไปหาไอซายาที่บ้านแต่ไอซายาปฏิเสธที่จะคุยกับตำรวจในวันนั้น เขาไม่ได้บอกว่าเขาจะไม่ยอมคุยกับตำรวจแต่เขาแค่ไม่พร้อมที่จะคุยกับตำรวจในวันนั้น ทำให้ตำรวจต้องกลับมาด้วยความผิดหวังและไม่เข้าใจว่าถ้าไอซายาเป็นเพื่อนที่ดีของเอริกา ทำไมเขาถึงไม่รีบคุยกับตำรวจเพื่อช่วยให้ตำรวจตามจับตัวคนร้ายที่ทำร้ายเพื่อนของเขา แต่ตำรวจก็ทำอะไรไปไม่ได้มากกว่ารอให้ไอซายาพร้อมแล้วมาคุยกับพวกเขาเอง เมื่อไปคุยกับไอซายาไม่สำเร็จ ตำรวจจึงไปคุยกับเพื่อนของเขาที่มีชื่อว่าจอห์นไบรท์ ตำรวจถามเธอว่าไอซายาเล่าเหตุการณ์ในคืนนั้นให้เธอฟังว่ายังไงบ้าง ซึ่งเธอบอกว่า ไอซายาเล่าแค่ว่าเขากับคลินไปปาร์ตี้ที่บ้านหลังนั้นแล้วกลับบ้านของพวกเขาไปหลังจากปาร์ตี้กันเสร็จ ตำรวจถามต่อว่าแล้วไอซายาพูดอะไรเกี่ยวกับคลินให้เธอฟังบ้างไหม ซึ่งเธอจำได้ว่าไอซายาเล่าให้เธอฟังว่า คลินพยายามจะขอมีอะไรกับเอริกาแต่เอริกาปฏิเสธจึงทำให้คลินโกรธเป็นอย่างมากเขาเลยกลับออกไป หลังจากพูดคุยกับเพื่อนของไอซายาตำรวจก็ยังคงรอให้ไอซายาติดต่อมาพูดคุยกับตำรวจ ระหว่างรอตำรวจจึงหันมาโฟกัสที่คลิน พวกเขาอยากรู้จักคลินให้มากขึ้นว่าเขาเป็นคนยังไง พวกเขาจึงนำตัวเจนนิเฟอร์คาวเบอร์แฟนเก่าของคลินมาสอบถามข้อมูล เพราะในอดีตเธอเคยขอ restraining order หรือคำสั่งห้ามคลินเข้าใกล้เธอจากศาล ตำรวจจึงอยากรู้ว่าคลินเป็นผู้ชายยังไงอารมณ์ร้ายหรือเปล่า ซึ่งเธอเล่าว่าคลินเป็นคนอารมณ์ร้ายมากโดยเฉพาะเวลาที่เธอไม่ยอมทำในสิ่งที่เขาต้องการเขามักจะทำร้ายเธอ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเธอถึงรู้สึกกลัวเขาและตัดสินใจไปขอคำสั่งห้ามไม่ให้คลินเข้าใกล้เธอจากศาล ทำให้ตำรวจเริ่มรู้แล้วว่าคลินเป็นผู้ชายยังไงแต่พวกเขาก็ยังอยากคุยกับคนอื่นด้วยเพื่อดูว่าทุกคนจะพูดเหมือนกันไหม จากประวัติอาชญากรรมของคลินที่เขาเคยโดนจับตั้งข้อหากระทำชำเราป้าหรือน้าของเขาที่มีชื่อว่าเจนนี่ลี ตำรวจจึงไปตามหาเจนนี่ตามที่อยู่ที่ตำรวจมี แต่เมื่อไปถึงปรากฏว่าเจนนี่ไม่ได้อยู่ที่นั่นแล้วเหลือเพียงแค่อแมนดาพี่หรือน้องสาวของเธอเท่านั้น ตำรวจจึงถามอแมนดาว่าจำเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับเจนนี่ได้ไหมอแมนดาบอกว่าจำได้และเธอเล่าว่า วันนั้นเจนนี่เดินมาบอกเธอว่าเธอถูกคลินกระทำชำเรา และอแมนดาเห็นรอยบีบตรงคอของเจนนี่ได้อย่างชัดเจนอแมนดาจึงบอกให้เธอไปแจ้งความ จากคำให้การของเจนนี่ในตอนนั้นเธอบอกว่าคลินเสพสารไม่ดี ทำให้จากการพูดคุยกันดีๆจู่ๆเขาก็เปลี่ยนเป็นทำร้ายเธออย่างรวดเร็ว หลังจากไปพูดคุยกับพี่หรือน้องสาวของเจนนี่เสร็จ ตำรวจก็ไปพูดคุยกับเหยื่ออีกคนของคลิน นั่นก็คือทิฟฟานี่มิลเลอร์ ซึ่งเธอมีอายุเพียงแค่ 15 ปีในตอนนั้น เธอเล่าว่าในวันนั้นเธอกำลังพูดคุยกับคลินเป็นปกติ แต่จู่ๆเขาก็บังคับให้เธอมีอะไรกับเขา คดีของทิฟฟานี่ถูกทนายฝั่งคลินกระทำราวกับว่าเธอไม่ใช่ผู้เสียหาย เขาพยายามแสดงให้ศาลเห็นว่าทิฟฟานี่เป็นเด็กใจแตกที่สมยอมมีอะไรกับคลินเอง ทั้งๆที่ตอนนั้นเธอยังไม่เคยจูบกับผู้ชายด้วยซ้ำ ซึ่งอย่างที่ได้บอกไปว่าทั้งสองคดีคลินถูกตัดสินให้เป็นผู้ไม่ได้กระทำความผิด เพราะทนายที่เขาใช้เป็นทนายที่เก่งมาก และเมื่อตำรวจตรวจสอบดู พบว่าโรเบิร์ตแม็กกี้ตาของคลินเป็นคนจ้างทนายคนนี้ให้เขา ตำรวจจึงอยากไปคุยกับตาของคลินว่าเขามีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับคดีของเอริก้าบ้าง แต่เมื่อไปถึงโรเบิร์ตไม่ให้ความร่วมมือและบอกให้ตำรวจออกจากบริเวณบ้านของเขาไป ตำรวจจึงกลับกันมาที่สถานีตำรวจ แต่พวกเขาก็ได้รับข่าวที่ไม่ค่อยจะดีนัก เพราะอัยการเขตบอกให้พวกเขาเอาหลักฐานทั้งหมดที่มีเข้าไปเสนอได้เลยในตอนนี้ ซึ่งจริงๆแล้วพวกเขานัดอัยการเขตไว้ในวันถัดไป แต่อัยการเขตไม่ว่าง ท่านว่างเพียงแค่ตอนนี้ ซึ่งตอนนี้ตำรวจยังไม่สามารถรวบรวมหลักฐานได้มากพอที่จะสรุปได้ว่าคลินเป็นฆาตกร พวกเขายังไม่ได้คุยกับไอซายาเพื่อให้เขายืนยันว่า คืนนั้นคลินบอกเขาว่าจะกลับไปเอาเบียร์ที่บ้านหลังนั้น อย่างที่เขาเล่าให้จูรี่พ่อของเอริก้าฟัง เพราะนี่เป็นข้อมูลสำคัญที่สามารถใช้เป็นหลักฐานในการพิสูจน์ว่าคลินเป็นฆาตกรได้ แต่ถึงตำรวจจะไม่พร้อมยังไง พวกเขาก็ต้องไปหาอัยการเขตตอนนี้ เพราะไม่งั้นพวกเขาอาจจะต้องรออีกนาน ตำรวจจึงตัดสินใจแบ่งกันออกเป็น2ทีม โดยที่ทีมแรกเอาหลักฐานที่มีเข้าไปเสนออัยการเขต ส่วนอีกทีมไปหาไอซายาที่บ้านอีกครั้ง เพื่อโน้มน้าวขอให้เขาเข้ามาคุยกับตำรวจ แต่ปรากฏว่าไอซายาได้จัดตั้งทนายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นั่นหมายความว่าเขาไม่สามารถคุยกับตำรวจได้โดยไม่มีทนาย ทำให้ตำรวจผิดหวังเป็นอย่างมาก และรีบไปส่งข่าวให้ตำรวจอีกทีม ที่ตอนนี้กำลังเสนอหลักฐานที่มีกับอัยการเขต ซึ่งก็เป็นไปอย่างที่คิดไว้ก็คืออัยการเขตต้องการหลักฐานที่มีน้ำหนักมากกว่านี้ เมื่อตำรวจทีมที่ไปหาไอซายามาถึงและเล่าทุกอย่างให้ทุกคนฟัง อัยการเขตจึงช่วยโทรไปหาทนายของไอซายาเพื่อต่อรองขอให้ไอซายามาคุยกับตำรวจ โดยแลกกับการร่างสัญญาความคุ้มกัน ไม่ให้ไอซายารับการพิจารณาคดีในศาลที่ขัดต่อเจตนาของเขา และปราศจากความยินยอมของเขา หรือที่เรียกกันว่า immunity หมายความว่าถ้าไอซายาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการทำร้ายเอริกา เขาก็สามารถเล่าทุกอย่างให้ตำรวจฟังได้ ทำให้ตอนนี้ตำรวจรู้สึกมีความหวังขึ้นมาอีกครั้ง วันถัดมาไอซายากับทนายของเขาก็เข้ามาหาตำรวจอย่างที่ได้ตกลงกันไว้ สิ่งแรกที่ตำรวจถามเขาก็คือ เขาเป็นเพื่อนกับคลินมานานแค่ไหน ซึ่งเขาบอกว่าเพียงแค่1 เดือนก่อนเกิดเหตุ จากนั้นตำรวจถามเขาเกี่ยวกับไฟเลี้ยวหน้ารถของคลิน ซึ่งเขายืนยันว่า ตลอดเวลาที่เขาอยู่กับคลินในคืนนั้น ไฟหน้ารถปกติดี ไม่ได้แตกหรือเกิดอุบัติเหตุแต่อย่างใด และหลังจากนั้นคลินก็ไม่ได้เล่าอะไรให้เขาฟังว่าเขารถไปชนแล้วไฟเลี้ยวข้างหน้าแตก พูดง่ายๆก็คือเขาไม่รู้อะไรเกี่ยวกับไฟหน้ารถของคลินเลย จากนั้นตำรวจถามเขาต่อว่า เขาจำได้ไหมว่าเขาเคยบอกจูรี่พ่อของเอริกาว่าคืนนั้นหลังจากคลินไปส่งเขาที่บ้านแล้ว คลินบอกเขาว่าจะกลับไปเอาเบียร์ที่ลืมไว้ที่บ้านที่เอริกาอยู่ แต่ไอซายากลับบอกว่าเขาจำไม่ได้ และเมื่อถามต่อว่า คืนนั้นพวกเขาออกจากบ้านที่เอริกาอยู่ตอนประมาณกี่โมง แล้วเขาเป็นคนเอากุญแจกลับเข้าไปคืนเอริกาในบ้านคนเดียว หรือคลินเข้าไปกับเขาด้วย แต่ไอซายากลับบอกว่าเขาจำอะไรไม่ได้เลย ซึ่งเป็นอะไรที่น่าหงุดหงิดมากสำหรับตำรวจ เพราะพวกเขารอที่จะให้ไอซายามายืนยันว่าคลินบอกเขาว่าจะกลับไปที่บ้านที่เอริกาอยู่ เพื่อไปเอาเบียร์ที่ลืมไว้ในคืนนั้น แต่ตอนนี้เขากลับบอกว่าจำไม่ได้ ทั้งๆที่พ่อของเอริกาบอกว่าไอซายาเป็นคนเล่าให้เขาฟัง ทำให้ตำรวจพยายามเค้นถามเขามากขึ้น แต่ทนายของเขาบอกว่าตำรวจล้ำเส้น และไม่ยอมให้ไอซายาคุยกับตำรวจต่อ และพากันกลับไป คาดว่าทนายของเขาคงบอกเขาไว้ก่อนแล้วว่า ถ้าตำรวจถามอะไรแล้วไม่อยากตอบหรือไม่แน่ใจ ให้บอกว่าจำไม่ได้ เพราะตำรวจไม่สามารถเอาผิดเขาได้ ถ้าเขาจำไม่ได้ เท่ากับว่าการคุยกับไอซายาครั้งนี้ไม่ได้ช่วยอะไรเลย ทำให้ตอนนี้สถานการณ์เริ่มตึงเครียดมากขึ้นสำหรับตำรวจ จำนวนพยานบุคคลที่เรียกมาสอบปากคำก็น้อยลงไปทุกที แต่ก็ยังคงไม่ได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติม จนกระทั่งตำรวจได้มาคุยกับพยานคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเพนนี่แกริออตซึ่งเป็นเพื่อนของคลิน เธอเล่าว่ามีอยู่คืนหนึ่งคลินมาหาเธอที่บ้าน และบอกว่าเขาต้องการคุยกับใครสักคน ก่อนที่เขาจะชวนเธอออกไปขับรถเล่น คลินขับรถออกมานอกเมืองตรงไร่ข้าวโพด เขามาหยุดรถตรงถนนเล็กๆที่สองข้างทางเต็มไปด้วยข้าวโพด ก่อนที่จู่ๆเขาจะร้องไห้โฮออกมาด้วยความอัดอั้น เพนนี่ถามเขาว่าเขาเป็นอะไร คลินจึงถามเธอว่าเธอได้ข่าวเกี่ยวกับการฆาตกรรมของเอริก้าไหม เขาบอกว่าคืนนั้นเขากับไอซายาไปปาร์ตี้กันที่บ้านที่เอริก้าทำงานเฝ้าบ้านอยู่ พวกเขามีการใช้สารไม่ดี และเขาได้ขอมีอะไรกับเอริก้า แต่เธอหัวเราะและปฏิเสธ ทำให้เขาโกรธเป็นอย่างมาก เขาบอกว่าเขารู้ตัวอีกทีมือของเขาก็เต็มไปด้วยเลือด และเขามีเสื้อผ้าเปื้อนเลือดอยู่ในตู้เสื้อผ้าของเขา หลังจากเล่าให้เพนนี่ฟังเสร็จ เขาขู่เธอว่าถ้าเธอเล่าให้ใครฟัง เขาจะทำร้ายเธอ ทำให้เพนนี่กลัวและไม่กล้าเล่าให้ใครฟังตลอดเวลากว่า 15 ปี ตำรวจถามเธอว่าเธอคิดว่าคลินเป็นฆาตกรที่ฆ่าเอริก้าหรือเปล่า เพนนี่ตอบด้วยความมั่นใจว่าเธอคิดว่าคลินคือฆาตกร ทำให้ตำรวจดีใจมากที่ในที่สุดพวกเขาก็ได้พยานบุคคลที่มีความหนักแน่น พวกเขาไม่รอช้าและรีบขับรถไปหาคลินที่บ้านทันที ซึ่งตอนนี้เขาอาศัยอยู่ที่เขตแบนตันเคาน์ตี้รัฐไอโอวา ซึ่งต้องใช้เวลาขับรถกว่า 6 ชั่วโมงจากรัฐอินเดียนา ตำรวจไปถึงบ้านของคลินตอนเวลาประมาณ 5:00 นในตอนเช้า และไปเคาะประตูบ้านของเขา คลินเดินมาเปิดประตูบ้านด้วยความงงและสับสน เพราะมันยังเช้ามาก เขาไม่คิดว่าจู่ๆตำรวจจะมาหาเขาแบบไม่ได้ตั้งตัวแบบนี้ และเมื่อตำรวจบอกเขาว่าพวกเขาเอาคดีของเอริก้ามาทำใหม่ ทำให้คลินตกใจเป็นอย่างมาก และเริ่มโกรธและไม่อยากคุยกับตำรวจ เขาแต่พูดว่าเขาไม่ได้ทำ ตำรวจจึงบอกว่าถ้าเขาไม่ได้ทำ นี่เป็นโอกาสที่เขาจะพิสูจน์ตัวเองว่าเขาเป็นผู้บริสุทธิ์ เขาจึงยอมไปคุยกับตำรวจในรถ ตอนแรกเขาก็ยังคงหงุดหงิดที่ผ่านไปนานแล้ว แต่ตำรวจก็ยังคิดว่าเขาเป็นฆาตกร ตำรวจพยายามบอกให้เขาใจเย็นว่าเพราะเขาเป็นคนสุดท้ายที่อยู่กับเอริก้า เขาจึงตกเป็นผู้ต้องสงสัย ทำให้คลินรีบเถียงทันทีว่าเขาไม่ได้เป็นคนสุดท้ายที่อยู่กับเอริก้า คืนนั้นไอซายาเป็นคนเอากุญแจรถไปคืนเอริก้า เพราะฉะนั้นไอซายาคือคนสุดท้ายที่อยู่กับเอริก้าไม่ใช่เขา จากนั้นตำรวจได้ถามเขาถึงสารไม่ดีที่เขาใช้ในคืนนั้น ซึ่งเขาบอกว่าเขาไม่ได้ใช้สารไม่ดี ทั้งๆที่เขาเคยยอมรับว่าเขาใช้ในปี 1998 ตอนเกิดเหตุ คลินยืนกรานว่าคืนนั้นเขาเพียงแค่ไปปาร์ตี้แล้วกลับบ้าน เมื่อตำรวจถามเขาถึงเรื่องไฟหน้ารถ เขาบอกว่าเขาจำไม่ได้ว่าไฟหน้ารถของเขาแตก ทั้งๆที่ตำรวจมีภาพหลักฐานที่ถ่ายไว้ จากนั้นตำรวจถามต่อว่า ถ้าไอซายาเข้าไปคืนกุญแจรถเอริก้าในบ้านคนเดียว แล้วตอนไอซายากลับออกมา มือหรือเสื้อผ้าของไอซายาเปื้อนเลือดบ้างไหม หรือเขาถือมีดออกมาด้วยหรือเปล่า ซึ่งคลินบอกว่าไอซายาไม่ได้ถือมีดออกมา และไม่ได้มีคราบเลือดบนมือหรือบนเสื้อผ้าของเขา จากคำให้การของคลินในปี 1998 เขาบอกว่าคืนนั้นเขามีการสัมผัสหน้าอกของเอริก้า ตำรวจจึงให้เขายืนยันอีกทีว่าเขาทำจริงๆ ซึ่งเขาก็ยอมรับ เพราะเขาบอกว่าเขากับเอริก้าตกลงที่จะมีอะไรกันในคืนนั้น แต่เอริก้ามารู้สึกไม่สบาย พวกเขาก็เลยไม่ได้มีอะไรกัน ตำรวจจึงถามต่อว่าแล้วเขารู้สึกยังไงที่สุดท้ายไม่ได้มีอะไรกับเอริก้า คลินบอกว่าเขาก็ไม่ได้กังวลอะไร เพราะตอนนั้นเขาก็มีแฟนอยู่แล้ว จากนั้นตำรวจถามเขาว่าเขารู้จักผู้หญิงที่ชื่อเพนนี่หรือเปล่า ทำให้คลินเสียงเปลี่ยนทันที แต่เขาบอกว่ารู้จักแต่ไม่ได้สนิทกัน ตำรวจจึงถามต่อว่าแล้วเขาเคยเล่าให้เพนนี่ฟังหรือเปล่าว่ามีอยู่คืนหนึ่งจู่ๆเขาก็ตื่นมาพบมือตัวเองเปื้อนเลือดและมีเสื้อผ้าเปื้อนเลือดอยู่ในตู้เสื้อผ้าของเขา ซึ่งคลินปฏิเสธแต่ท่าทางกับคำพูดของเขาเริ่มไม่เป็นไปในทางเดียวกัน เสียงของเขาเริ่มเบาลงเรื่อยๆตำรวจจึงเอารูปของแอริกาหลังเสียชีวิตให้เขาดูเพื่อดูท่าทีของเขาแล้วถามเขาว่าเขาเคยเห็นแอริกาในสภาพนี้ไหม ซึ่งเขาก็ยังคงปฏิเสธแต่ตำรวจเห็นได้ว่าเขาเริ่มมีน้ำตาคลอเบ้า ตำรวจจึงย้ำถามเขาว่าจริงๆแล้วคืนนั้นเกิดอะไรขึ้นกันแน่ คลินได้แต่พูดว่าเขาไม่ได้ทำแล้วขอไม่คุยกับตำรวจอีกและลงจากรถไป จากการพูดคุยกับคลินตำรวจเห็นได้ว่ามีบางอย่างที่เขาพูดไม่เหมือนเดิมจากตอนแรกในปี 1998 เขาปฏิเสธว่าเขาไม่ได้ใช้สารไม่ดีในคืนนั้นและเขาไม่รู้เรื่องไฟหน้ารถที่แตกของเขา แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดที่เขาพูดครั้งนี้ก็คือที่เขาบอกว่า ไอซายาออกจากบ้านหลังนั้นมาหลังจากคืนกุญแจรถให้แอริกาในสภาพสะอาดสะอ้านไม่มีรอยเปื้อนเลือด เพราะถ้าจำได้ในตอนแรกที่ตำรวจไปจำลองเหตุการณ์การเกิดเหตุที่บ้านหลังนั้น เป็นไปไม่ได้เลยที่ฆาตกรลงมือเสร็จแล้วจะสามารถเดินออกจากบ้านมาโดยที่เสื้อผ้าหรือมือไม่เปื้อนเลือด และมากไปกว่านั้นในเวลานั้นไอซายาไม่มีรถ จึงเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะกลับไปที่บ้านหลังนั้นหลังจากที่คลินไปส่งเขาที่บ้าน นั่นหมายความว่าไอซายาไม่ใช่ฆาตกรอย่างแน่นอนแต่คลินนี่แหละคือฆาตกร เพราะดูจากประวัติการทำร้ายผู้หญิงของเขาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเขาถูกปฏิเสธ และเรื่องไฟหน้ารถที่เขาจะต้องไปชนกับอะไรสักอย่างตอนที่เขากลับไปหาแอริกาหลังจากไปส่งไอซายาแล้ว เพราะมีเศษกระจกไฟหน้ารถของเขาตกอยู่ที่ลานจอดรถของบ้านหลังที่เกิดเหตุ แล้วไหนจะคำให้การของเพนนี่เพื่อนของเขาอีก เรียกได้ว่าตอนนี้ตำรวจมีหลักฐานอย่างหนาแน่นในการพิสูจน์ว่าคลินเป็นฆาตกรที่ฆ่าแอริกา พวกเขาไม่รอช้าและรีบนำหลักฐานทั้งหมดไปยื่นให้อัยการเขตอีกครั้งเพื่อนำไปให้คณะลูกขุนใหญ่พิจารณา แต่สิ่งที่ทุกคนไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นเพราะ2 เดือนต่อมาคลินก็ได้เดินเข้าไปในสถานีตำรวจของเขตที่เขาอยู่และสารภาพทุกอย่างกับตำรวจเอง เขาบอกว่าคืนนั้นหลังจากไปส่งไอซายาที่บ้านเขากลับไปทำร้ายแอริกาจริงๆ เขาเดินเข้าไปแล้วหยิบมีดจากในครัวมาทำร้ายแอริกา โดยที่ไม่ได้พูดอะไรกับเธอสักคำเพียงเพราะเขาโกรธที่แอริกาปฏิเสธที่จะมีอะไรกับเขา จากนั้นเขาเอามีดเล่มนั้นกลับไปด้วยและขับรถไปที่บ้านตาของเขาเปลี่ยนเสื้อผ้าทำความสะอาดรองเท้าและร่างกายและเอาเสื้อผ้าที่เปื้อนเลือดกับมีดใส่ถุงและขับรถเอาถุงไปทิ้งในแม่น้ำก่อนที่จะขับรถกลับมาที่บ้านตาของเขาแล้วไปนอนเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทำให้ในวันที่ 20 กรกฎาคม ปี 2015 คลินแมคเคถูกตัดสินให้มีความผิดในคดีฆาตกรรมเอริกาเคสและได้รับโทษจำคุก 40 ปี แต่เพียงแค่ 4 ปีหลังได้รับโทษ คลินก็ได้จบชีวิตตัวเองในเรือนจำในปี 2019 และนี่ก็เป็นทั้งหมดของคดีในวันนี้ค่ะ ทุกคนคิดยังไงกับคดีนี้กันบ้างคะ เมย์ไม่รู้ว่าเมย์เล่าสับสนตรงไหนหรือเปล่า ถ้าใครไม่เข้าใจตรงไหนก็คอมเมนต์มาถามได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้เมย์ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ